สำหรับก่อนหน้านี้นะคะ เราได้ทำการเรียนรู้ศิลปะการพับผ้าขนหนูไปแล้วหลากหลายลวดลายนะคะ มาในตอนนี้ค่ะ เราจะมาทำการเรียนรู้การพับผ้าหรือการเก็บผ้าขนหนูนะคะ ซึ่งวันนี้ทางเรามีนำเสนอถึง 3 รูปแบบด้วยกันค่ะ ในแบบแรกนะคะจะเป็นแบบพับแบบสี่เหลี่ยมในลักษณะนี้นะคะ ซึ่งจะมีอุปกรณ์และขั้นตอนอย่างไรนั้น ไปติดตามชมกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับการเก็บผ้าแบบแรกนะคะ ก็คือแบบสี่เหลี่ยม ซึ่งถือเป็นแบบที่ง่ายที่สุดนะคะ เราจะใช้อุปกรณ์ก็คือเป็นผ้าขนหนูสำหรับเช็ดตัวนะคะ1ผืน และผ้าขนหนูสำหรับเช็ดผมนะคะ อีก1ผืนค่ะ ซึ่งเราจะจัดวางในห้องน้ำคู่กันนะคะ เอาละค่ะ เราจะเริ่มจากการพับผ้าขนหนูแบบเช็ดตัวก่อนนะคะ วิธีการพับนะคะ เราจะเริ่มจากการวางผ้าตามแนวตั้งหรือในตามความสูงในลักษณะเช่นนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ให้เราหงายตะเข็บขึ้นแบบนี้นะคะ วิธีการพับค่ะ เราจะทำการพับครึ่งตามแนวตั้งนะคะ เมื่อได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ รีดผ้าให้เรียบก่อนนะคะ จะได้ลักษณะนี้นะคะ จากนั้นค่ะ เราจะทำการพับผ้าขอบล่างนี้นะคะ ขึ้นไปให้ชนกับกึ่งกลางของผ้าขนหนูค่ะ รีดให้เรียบนะคะ ลักษณะนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะทำการนำผ้าขอบด้านบนนะคะ พับลงมาจนสุด จนชิดกับปลายผ้าด้านล่างนะคะ แล้วรีดให้เรียบค่ะ เมื่อได้ลักษณะเช่นนี้แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะทำการพับตามแนวนอนนะคะ โดยเราจะใช้มือจับผ้าด้านซ้ายมือนะคะ พับเข้ามาเศษ2/3ของผ้านะคะ ลักษณะนี้ค่ะ จากนั้น รีดผ้าให้เรียบค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราจะใช้มือขวานะคะ จับผ้าด้านขวามือทบ เข้าไปนะคะ แบบนี้ค่ะ และรีดผ้าให้เรียบนะคะ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านค่ะ ก็จะเป็นอันเสร็จนะคะสำหรับการเก็บผ้าขนหนูแบบสี่เหลี่ยมนะคะ ต่อไปเราจะมาทำในส่วนของผ้าสำหรับเช็ดผมค่ะ วิธีการจะคล้ายคลึงกันนะคะ คือเราจะทำการวางผ้า ตามแนวตั้งลักษณะนี้นะคะ และทำการพับครึ่งก่อนค่ะ รีดผ้าให้เรียบนะคะ จากนั้นค่ะจับขอบผ้าด้านล่างนะคะพับทบขึ้นไปจนถึงกึ่งกลางของผ้าค่ะ ลักษณะนี้นะคะแล้วรีดให้เรียบค่ะ จากนั้นค่ะให้จับขอบผ้าด้านบนนะคะพับลงมาจนสุด บรรจบกับขอบผ้าด้านล่างนะคะ จะได้ลักษณะนี้นะคะ จากนั้นค่ะ พับผ้าด้านซ้ายมือนะคะทบเข้ามาเศษ2/3ของเนื้อผ้านะคะ และพับผ้าด้านขวานะคะทบกลับไปค่ะ จะได้ลักษณะนี้นะคะ และพลิกกลับมาอีกด้านหนึ่งนะคะ ซึ่งเวลาที่เราทำการจัดวางในห้องน้ำสำหรับแขกนะคะเราจะใช้วางควบคู่กันอย่างนี้นะคะ ในบางโรงแรมอาจจะมีการเพิ่มความสวยงามของการจัดวางนะคะโดยการประดับด้วยดอกไม้สดหรือของที่ระลึกไปด้วยนะคะ ลักษณะประมาณนี้ค่ะเราก็จะได้ผ้าการเก็บผ้าแบบสี่เหลี่ยมแบบนี้ค่ะ